สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง MixzaGamemer กับเกมที่มีชื่อว่า Freefire นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นโหมด 4v4 กับ clan เรานะครับ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนชวนลูก clan พี่เองนะครับคนแรกชื่อออโต้คนที่สองชื่อน้องคุณเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่กำลังจะชวนไปนะครับ เดี๋ยว เรา จะ ลง 4v4 เพื่อปั๊มทัวร์กันนะครับ แต่เราก็จะเล่นแบบจริงจังเราไม่ไปยืนปั๊มทัวร์แบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ ใช่ไหมโต้ เออเพราะแค่เราเป็นคนดี งั้นพี่เริ่มเลยนะ โอเคเราจะมาอยู่ในช่องอยู่ใน 4v4 นะครับผม แทนที่จะช่วยกันทำมาหากินนะครับน้องๆไอ้คุณเสียงมึงช็อตอ่ะ เออได้แล้วได้ยินแล้ว เฮ้ย เราเอาแต้ม4-0แบบชนะขาดลอยเลยไหมล่ะเพราะว่าตี้เราเก่ง โอ้ยดึงหัวไม่ติด มาชุบหน่อย หัวหน้าทีมแตกฮัลโหล ตายครับผมคนแรกตาย 4v4 ครั้งแรกครั้งแรกจะแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกไอ้คุณ เออเอง4-1ไหวอยู่แล้วเองเชื่อพี่เลยเย็ดเย็ดดึงหัวป่ะ เย็ดเย็ดดึงหัวป่ะ เย็ดน้องคุณดึงหัว อ้าวติด อ้าแตก โหดเกินเกินไป โอ้ไม่มีP90ว่ะ ไปไปไป4-0นะ4-0นะเขาสี่เราศูนย์นะโอเคปะ เอ้ยพูดเล่นเองก็เอาจริงจังหน่อยสิเองอยู่ในเองออกในช่องคนดังเลยนะเว้ย ไอโต้โดนแบบไร้สาเหตุว่ะ โปรป่ะนี่ เฮ้ยไอคุณหลังเข้า ผมทำให้พี่เองตายแล้วนะไม่พี่เองตายนะ เองจงพึงสังวรไว้ว่าเองมีบารมีของพี่อยู่ไอ้คุณ ผมกะว่าจะมาลากหัวโชว์ซะหน่อย เฮ้ย XM8 กับ P90 เองว่าเอาอะไรดีกว่ากันวะ แต่พี่จะเล่น P90 แล้วเพราะพี่มี skin นะสวยงามของพี่ว่ะ skin ก็สวย ไอ้คุณมันมี bug ทำออกอยู่ไม่ใช่เหรอ bug เอาออกอ่ะ ถ้าแน่ไม่ได้กินพี่หรอกถ้าแน่ ถ้าแน่ไม่ได้กินพี่หรอกจุก พี่จุกบอกเลย จุ๊บ จุ๊บ คุณมันเปลืองไอวอลไหม แทนที่จะเอามาทำประโยชน์ ช่องเรามันเลียว ช่องเรามันเลียวเราจะไม่ตัดอะไรมากนะครับเราก็จะเล่นอย่างนี้นะครับเราก็จะบ่นไปเรื่อยๆ ให้คนดูแบบรำคาญเราเล่นนะครับ เราก็เป็นช่องที่น่าเบื่อ โอ้ออโต้ทำไมเล่นอย่างนี้ ข้ออ้างข้ออ้างล้วนๆเลย เดี๋ยวเจอพี่มิ เดี๋ยวเจอ skill พี่มิกโนหนึ่ง พี่มิกโนหนึ่ง ไม่มีหลักฐานว่าพี่รักครับพี่ยิงได้ นิดหน่อยครับ คิวสุดท้ายว่ะ เฮ้ยไอ้คุณอยู่นี่ ไอ้คุณมันวิ่งไปหาเองแล้ววิ่งเข้าหน้าต่างไปแล้ว บ้านนั้นแหละบ้านนั้นแหละ ดึงพี่หน่อยดึงพี่หน่อย ดึงพี่ก่อน โอ้โห ได้ได้ไอวอลเยอะอย่าเล่นไอวอลด้วย คุณยิงหัวโชว์สี่ตัวนะ อันเนี้ยไอ้คำว่าเหลือน่ะได้ยินแต่ว่าถ้าพูดยาวๆอาจจะไม่ได้ยิน เอาไม่เชื่อมงรอดูในคลิปพี่เลยว่ามันไม่ได้ยิน คุณ มันชุบเพื่อน ช่วยพี่หน่อยครับ คุณไม่ช่วยเลยวะ ถ่วงวะ โอ้โห น่าเกลียดเกิน คุณเอาให้วอลมาทำประโยชน์ดีกว่าไหม แมตช์สุดท้ายแล้วครับน้องๆเฮ้ยมันทำไมมันวับวับแวบแวบ วิบวับวิบวับวะ โอ้น้องคุณ ธรรมดาธรรมดาไม่ต้องชมเยอะ อะไรคุณจะชมเยอะ โอ้โห เกือบเท่แล้วครับน้องๆเอ้ย เอ้ย เมื่อกี้คือพี่ใช้ฝีมือแค่80%นะครับยังไม่ถึง100ก็ไม่ได้ตายคนแรกวะ ไม่รู้อะครับน้องๆแต่ว่าพี่ใช้ฝีมือแค่70หรือ80%เองอะครับถึงจะยิงเมื่อกี้ <laughs> ก็ถึงมีฝีมือแค่นั้นไงน้อง
Run.
โอ้โหวิ่งแม่งแม่งวิ่งขึ้นแบบน่าเกลียดเกิน อันนี้ก็วิ่งไปแจกเขา บ้าเอ้ย โอ้ย โต จะวิ่งนานไหม ดูพี่หน่อยครับ โอ้โหโดนซ้ำได้น้อง น้องคุณมาช้าเกิน ถ้าไฟล์นี้ใช้ได้พี่ก็จะลงคลิปแบบเนี้ยพี่จะไม่ตัด โอ้โหไม่มี skill ฝีมือ skill play เหมือนพี่เลยว่ะ
What the fuck?
นี่คือ skill แอบเหรอครับน้องๆ1-4ว่ะ1-4ว่ะเอาเรื่องว่ะ1-4ว่ะว้ายว้ายโดนหลอยว่ะว้ายตายว่ะ วิ่งไปแจกว่ะ skill แจกว่ะ เมื่อกี้ไม่เรียกจุกนะเมื่อกี้เรียกแจกนะน้องคุณ อ้าวคุณยืนนิ่งเลยคุณถ้ายืนนิ่งคือไอ้วอลมาให้พี่มา โอ้โหเกมสุดท้ายไม่ช่วยงานไอ้โต้เสร็จแล้ว report มานะ โอ้โหกระสุนผ่านหน้า โอ้โห ขวามือเต็มเลยครับ ยิงขายิงขาไปขาขาด
What the fuck?
เออวางไอ้วอลโอ้โหนึกว่าจะช่วยกูไอ้สัส โอ้โหคุณทำอะไร คุณตานี้มึงต้องแจกแน่เลยวะ เฮ้ยตานี้ auto 1-4ว่ะตานี้ auto 1-4ว่ะ เฮ้ยทำไมโต้ยิงได้หลายนัดจังวะซองกำนันเนี่ย โปรป่ะนี่ อ้าวหล่นเฉย เย้คุณเอาเรื่องว่ะ ปืนพกเลยเนี่ย มันมีลูกซองนะ เอ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เกินไปไม่อาจจะถ้าพี่จะ จบคลิปแล้วนะครับน้องๆ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับชอบกดไลค์ชอบมากๆกดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะครับน้องๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
1, 2, 3, come on!